สวัสดีครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ชมและก็ถ่ายทอดเทคนิควิธีการต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ให้น้ำ หนูนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ เรื่องของการให้น้ำหนูเนี่ยมันจะหมด ยุคของการใช้แก้วน้ำนะครับยุคล่าสุดจะเป็นอุปกรณ์ให้น้ำวันนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ8ตัวนะครับตัวอุปกรณ์ให้น้ำ8ไม่ใช่8ตัว8รุ่นนะครับที่ผมใช้งานมาอันนี้เป็นรุ่นบางส่วนที่ ผมทดลองแล้วก็วันนี้จะนำมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมว่า ความแตกต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งบางรุ่นในนี้ก็จะไม่มีนะครับก็อันนี้เท่าที่หาได้ก่อนนะครับบางรุ่นที่เก่ากว่านี้ผมก็จะทิ้งไปละนะครับไม่มีอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ ขายนะครับพวกนี้ผมไม่ได้ขายผมซื้อมาทดลองทั้งหมดนะครับผมขายรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงภายในของตัวจุกน้ำเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นแรก ที่เรา รู้จักกันดีก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ให้น้ำตัวนี้นะชิ้นงานเป็นเหล็กหล่อนะครับ ชิ้นงานเป็นเหล็กหล่อนะครับที่เขียนว่า LA ไม่ใช่อังกฤษนะครับก็คือมันจะเป็น ส่วนมากแล้วจะนำเข้าจากประเทศจีนนะครับตัวจุกน้ำตรงนี้นะครับผมจะให้ดูภายในนะครับ จุกน้ำเนี่ยภายในเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมจะให้ดูภายในว่ามันเป็นยังไง นะครับแต่ละตัวผมจะผ่าออกมาให้ดูนะครับชิ้นงานจะเป็นแบบในลักษณะนี้ครับ วาล์วน้ำจะเป็นตัวลักษณะนี้แล้วก็จะมีตัวสปริงดัน ทีนี้ ความแข็งแรงของตัวสปริงสำคัญแล้วก็ตัววาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ลูกยางตัวนี้สำคัญ ลูกยางตัวนี้ใช้งานดีนะครับลูกยางใสๆลักษณะนี้ใช้งานดีนะครับแต่ตัวนี้ปัญหาการรั่วซึมค่อนข้างมากมาจากตัวชิ้นงานตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ คือชิ้นงานตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหล็กหล่อแล้วการกลึงชิ้นงานด้านในเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับมันจะมีเป็นตุ่มคล้ายๆเม็ดทรายแล้วเวลาการติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันพบการรั่วซึมบ่อยแล้วก็หนูกัดทะลุได้นะครับแต่ว่าผมตอนนั้นที่ผมนำเข้ามาผมก็หาทางวิธีการป้องกันให้นะว่าทำอย่างไรใช้งานอุปกรณ์ให้น้ำรุ่นนี้ได้คงทนยาวนานนะครับก็หาวิธีการให้จนมาเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับที่มันมีความแข็งแรงมากกว่านะครับแล้วก็รุ่นนี้คือ ชิ้นงานตรงนี้มันหล่อไม่ดีเราก็เลยเลิกนำเข้าเพราะว่าปัญหาการรั่วซึมค่อนข้างมากแล้วก็ มันเปราะด้วยนะครับหูมันก็เปราะนะครับเราก็เลยมีรุ่นที่ดีกว่าแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆก็จะเป็นรุ่นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมตัวนี้ เดี๋ยวผมประกอบกลับเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับผ่ามาให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงตัวโอลิงดีนะครับตัวนี้ใช้งานดีนะครับแต่ว่าติดที่ตัวชิ้นงานตัวเหล็กหล่อตรงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็พบการรั่วซึมค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวจะเป็นตัวนี้ ตัวหัวตัดเฉียงนะครับเดี๋ยวผมจะผ่ามาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวหัวตัดเฉียงตัวนี้ นะครับหัวตัดเฉียงจะมีหลายแบบนะครับหลายแบบ ลักษณะชิ้นงานภายในนะครับเหมือนกันเลย โอลิงเหมือนกันนะครับโอลิงตัวนี้เหมือนกันนะครับความแข็งแรงดีนะครับ อายุการใช้งานค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ แต่อุปกรณ์ภายใน <coughs> ชิ้นงานตัวนี้ เป็นทองเหลืองนะฮะความแข็งแรงก็ ดีกว่าตัวนี้ แข็งแรงกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าบริเวณรอยตัดเฉียงตรงนี้ครับตรงนี้เดี๋ยวกล้องดูใกล้ๆนะฮะ รอยตัดเฉียงตรงนี้มัน อยู่ด้านในตรงที่โอลิงตรงนี้พอดีนะเอาไม่ดูเนี่ยโอลิงมันจะอยู่อย่างนี้ฮะ แล้วรอยตัดเฉียง เห็นไหมฮะมันอยู่ตรงโอลิงพอดี มันเลยทำให้ ชิ้นงานด้านในเนี่ยเวลาหนูมันกัดมันแทะเนี่ยเห็นไหมครับรอยหนูกัดแทะอย่างเงี้ย คือมันก็ทำให้มันผิดรูปง่าย แล้วมันจะเกิดการรั่วซึมได้เร็วนะครับเร็วกว่าตัวไอตัวหัวตัดตรงตัวนี้นะครับ <coughs> นี่ก็คือตัวหัวตัดเฉียงแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ดีลูกยางถ้าเป็นลักษณะนี้จะเป็นลูกยางที่ใช้งานได้ทนนานนะครับโอเคนี่ก็คือตัวหัวตัดเฉียง นะหัวตัดเฉียงผมประกอบเข้าเหมือนเดิม แล้วทีนี้ตอนนั้น ผมก็พยายามหารุ่นที่มันแข็งแรงนะครับแข็งแรงขึ้นถ้าเป็นตัวใหญ่ๆจะดีไหมก็จะเป็นรุ่นนี้ ใหญ่มากนะฮะดูเปรียบเทียบจาก2รุ่นนี้นะฮะใหญ่ แตกต่างกันเยอะนะครับแตกต่างกันเยอะมาก ทีนี้เอามาใช้งานจริงๆแล้วหนูมันก็กัดแทะได้เหมือนเดิมนะครับใหญ่หนาไม่ใช่อุปสรรคของหนูเลยเป็นชิ้นงานก็เป็นทองเหลืองเหมือนกัน ถามว่ามีการรั่วซึมไหมพบการรั่วซึมไหมมันก็มีนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูข้างในว่า ภายในเนี่ยวัสดุภายในเป็นยังไง มันสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์ภายในเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกยางตัวนี้ เป็นทรงกลม นะครับทรงกลมสีดำ อายุการใช้งานสั้นกว่านะครับเดี๋ยวผม แกะไอตัวนี้ให้ดูนะฮะอันนี้ตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แกะลูกยางข้างในให้ดูนะฮะลูกยางข้างในให้ดู นี่นะชิ้นงานภายในนะฮะแตกต่างกันอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดลูกยางจะเป็นใสขาว เป็นทรงตรงเหลี่ยมนะครับแต่ตัวนี้เป็นทรงกลมนะฮะตัวอายุการใช้งานของ ตัวนี้ ยาวนานกว่านะครับดีกว่า ส่วนตัวนี้นะครับอายุสั้นกว่านะครับใช้งานไม่ทนนะครับบอกเลยว่าไม่ทนแต่ว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ใหญ่กว่า นะครับใหญ่กว่าหนากว่าแต่หนูกัดแทะได้เหมือนกันนะครับไม่สามารถป้องกันฟันหนูได้ 100% นะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้งานมาแล้วก็เอามาแกะให้ทุกคนได้ดูว่า ชิ้นส่วนภายในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้กันว่ารุ่นไหน ดีไม่ดีและก็ เราควรใช้หรือไม่ควรใช้นะครับ อันนี้เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้ไว้เปรียบเทียบกันนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นตัวหัวตัดเฉียง มันจะมีรอยกัดรอยแทะอย่างนี้ถ้าติดตั้งแบบไม่มีการป้องกันนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ ความแข็งแรงค่อนข้างดี พอๆกับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่านะฮะเดี๋ยวผมจะแกะ อันนี้ผมถอดออกมาจากบ่อเลยนะครับ ผมทดลองเดี๋ยวผมตัดออกก่อน นะครับ ทดลองใช้ ตัดออกก่อนครีมผมหายไปไหนเลย ครีมผมหาไม่เจอโอเคเราใช้ตัวนี้นะครับ พอดีผมเพิ่งถอดออกมาจากบ่อนะครับ มันไม่ได้รั่วนะครับ ไม่ได้รั่วแต่ถอดออกมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมกันว่า ตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันเป็นยังไงเฉยๆนะครับ คือผมทดลองใช้ มันมีหลายรุ่นที่อุปกรณ์ที่ผมทดลองใช้ แล้วก็แต่ว่าผมขายรุ่นเดียว คือรุ่นที่ผมคิดว่ามันใช้งาน ดีที่สุดนะครับ โอเค นี่ผมตัดออกแล้ว รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ลักษณะตัวหัวตัดเฉียงตัวเดิมเป็นลักษณะนี้ <coughs> เนี่ยนะ นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า รองลงมาแล้วก็ตัวนี้ นะครับ แต่รุ่นปัจจุบันที่ผมใช้เป็น รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้จะให้ดูรุ่นนี้ก่อนว่าเป็นยังไง ภายในชิ้นส่วนรุ่นนี้เป็นยังไง ตัวหัวตัดเฉียงรุ่นนี้ต่างกับรุ่นนี้นะครับ สังเกตดีๆจะมีความต่างของตรงนี้ ลักษณะชิ้นงานตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวจะใหญ่กว่านะครับ แต่มันมาติดตรงที่ตรงรอยเฉียงตรงนี้ครับ มันก็อยู่ตรงโอลิงเช่นเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะผ่าให้ดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ทุกอย่างชิ้นส่วนภายในนะครับ จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะหนากว่านะครับ หนากว่านะครับ อันนี้เพิ่งถอดมามีน้ำอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ นี่ชิ้นส่วนภายในจะเป็นลักษณะนี้ นะลักษณะนี้โอลิงความแข็งแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโอลิงของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้รุ่นปัจจุบันที่ผมจำหน่ายอยู่จะสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าเล็กกว่านะครับ กระทัดรัดกว่านะครับ ยิ่งใหญ่เนี่ยหนูมันก็ยิ่งกัดแทะได้ง่ายนะครับ เราถ้ามันสั้นเนี่ยมันจะใช้งานดีนะครับ ใช้งานดีนะครับ ลักษณะโอลิงเหมือนกันเท่ากันนะครับเดือย ความใหญ่ความหนาเท่ากัน แต่ว่า ติดตรงยาวนะครับ ความยาวของตัวนี้จะยาวกว่าเนี่ยฮะ ชิ้นงานตัวนี้จะยาวกว่า อันนี้ของฝั่งนี้นะครับ ชิ้นงานตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ส่วนโอลิงเท่ากันนะครับดังนั้น การรั่วซึมชิ้นงานอุปกรณ์ของตัวนี้ คือดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ตรงนี้มันมีรอยตัดเฉียงทำให้บริเวณนี้บริเวณที่เป็นที่ อยู่ของโอลิงเนี่ยนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย คือมันบางนะครับมันบาง ส่วนตรงนี้ คือมันเป็นทรงเดียวเลยป้องกันมาจนถึงด้านนอกเลยเนี่ยโอลิงจะอยู่ลักษณะนี้ คือป้องกันมาจนถึงด้านนอกเลยนะฮะ นี่ลักษณะนี้แล้วทีนี้เวลาการติดตั้งผมให้ดูเวลาการติดตั้งนะครับ เวลาการติดตั้งอ๋ออันนี้ของฝั่งนี้นะครับโอเค อันนี้ตัวเล็กนะครับ ในกล้องดูนะฮะอันนี้ผมประกอบเข้าให้ดูอันนี้ของตัวใหญ่เนาะของตัวนี้อันนี้ของตัวนี้นะครับ ผมประกอบเข้าให้ดูนะครับแล้วจะให้ดูว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยติดตั้งอย่างไรนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งเหมือนกันคล้ายๆกันครับ แต่ว่าตัวเล็กเนี่ยตัวที่รุ่นที่ผมจำหน่ายอยู่เนี่ย มันจะมีวิธีการที่ติดตั้งให้มัน หนูกัดแทะไม่ได้นะครับหนูกัดแทะไม่ได้ ให้ดูเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ นี่คือลักษณะชิ้นงานตัวเต็มๆนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะ ให้ดูเปรียบเทียบความยาว ความใหญ่ความสั้นนะครับ นี่นะฮะตัวนี้จะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าตัวนี้จะดูแล้วจะใหญ่กว่า แต่ มันจะผิดอย่างเดียวคือตรงรอยเฉียงตรงนี้แหละนะครับแล้วก็การติดตั้งมันไม่สามารถติดตั้งแบบ พันขดลวดได้รอบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หนูกัดทะลุได้รุ่นนี้หนูกัดทะลุได้นะครับถึงจะตัวโตกว่าก็ตามนะฮะกัดทะลุได้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ก็กัดทะลุได้ถ้าติดเฉพาะตัวมันนะครับสองรุ่นนี้เหมือนกัน นะครับใช้ความแข็งแรงการรั่วซึมนะครับ เอาง่ายว่าถ้าติดตั้งแบบ โดยทั่วไปไม่ป้องกันเนี่ยก็คือ2ตัวนี้ใช้งานได้นะครับส่วนตัวอื่นไม่ผ่านนะครับ2ตัวนี้ผ่านเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูว่า ติดตั้ง2ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ
เขาทำมาให้เด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ดูโคตรใหญ่เลย
เราจะใช้ลวดนะครับลวดลักษณะนี้
ใช่
<coughs> การติดตั้งนะครับ เวลาเราติดตั้งผมจะทำรุ่นหัวตัดเฉียงให้ดูก่อนนะครับว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ เวลาติดตั้งเราก็ใส่สายยางเข้าไปเหมือนกันลักษณะนี้นะครับต่อสายยางนะครับแล้วก็
ขั้นตอนที่หนึ่งเลย
เราต้องใช้นะครับ ลวดนะครับ รัดเพื่อ
อย่างนี้ฉัน
ดึงไปด้านหลังในลักษณะนี้นะครับ
ฉันขอทำ
นี่นะครับ เราก็ต้องพันขดลวดรอบในลักษณะนี้
แต่นายไม่มีถุงมือไม่ใช่เหรอ
นะครับ พอพันขดลวดเสร็จปุ๊บ
ถุงก็ได้
นะครับเราก็ต้องดึงไปด้านหลัง เราอาจจะดึงเลยก็ได้นะดึงลักษณะนี้นะ ดึงลักษณะนี้ ก็ดึงล็อกไปด้านหลังในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือนะครับ ดึงในลักษณะนี้นะครับพันลวดนะครับ ดึงวนออกไปด้านนี้ แล้วก็ วนออกไปด้านนี้นะครับสอนด้านลักษณะนี้นะครับนี่ ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน แต่ว่า ไอตัวนี้นะครับเราจะติดตั้งอีกแบบหนึ่งนะฮะ จะไม่เหมือนกัน เราจะพันลวดในลักษณะเดียวกันนะครับพันลวดในลักษณะเดียวกันนี่นะฮะดูนี่นะฮะ เราจะทำลักษณะนี้
โอ้หอมมาก
นะครับ
นี่ถุงหน่อยบ่
เราจะใช้ลวดนะครับลวดพันนี่นะครับ พันการพันลวดตรงนี้มันจะช่วยเสริมความแข็งแรงของ
นายฉีดเอาไว้ได้ยังไงอ่ะ
ให้ตัวอุปกรณ์ให้น้ำตัวนี้นะครับ
โอ้เพราะว่า ไม่ใช่ถุงมือแล้ว
นี่นะครับ
มันหอมมากเลย
เราจะพันมาโดยรอบนะครับ พันมาโดยรอบ
หอมมากลองดมดู
นี่ประมาณนี้นะครับ
เอามา
พอเราพันเสร็จเราจะได้เกลียวลักษณะนี้นะครับ
เขาบอกว่าให้ร่อนแป้ง นายใส่เองนะใส่
หลังจากนั้นเราก็
นายไม่ใส่
มา
ฉันจะแบบไม่ใส่
ขดเกลียวตรงนี้
ฉันจะไม่ใส่เพราะว่าเราอะไร
นะครับ ดึงออกไปด้านหลัง
แล้วก็ล้างมือให้สะอาดแล้วเรียบร้อย ตามคำบอกเขา
นะครับ ดึงไปด้านหลังนะครับ ดึงไปด้านหลังลักษณะนี้
อย่าไปไหนสิ เอาของนี้ไปทิ้ง
นี่ถุงหน่อย
น้ำใส่ โอ้
มันจะได้ลักษณะ
โหอย่า
ชิ้นงานออกมาในลักษณะนี้นะครับ
อย่าไปจับมัน
เราก็จัดให้มันเข้ารูปนะตัวนี้มันดัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมตัดลวดมาให้ดูใหม่นะ
เรา
ตัวนี้
มาจะเก็บ นายแกะถุงนี้ให้มันหมดออกนายเอาออกหมดเลย เอาออกให้หมด จะให้
นะเดี๋ยวผม จัดตัวนี้ให้ดูใหม่นะครับ ตัวสปริงนี่ พันลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ
เอาแป้งสองตัวนี้มันผสมกัน
พันให้เต็มเลยนะครับพันให้เต็มลักษณะนี้ ได้ ตัวสปริงตัวนี้มาตัวเกลียวตัวนี้มานะครับแล้วก็
เอาเริ่มตั้งหา
ดัดคืนไปด้านหลังลักษณะนี้นะครับ
นะ เอาของวางเข้าบ้านแต่สีน้ำมันเลย
ลักษณะนี้นะครับก็จะได้เข้ารูปลักษณะนี้นะครับ
ขั้นตอนที่สอง
เวลาติดตั้งเราจะสอดเข้าไปลักษณะนี้นะครับ
แบ่งสีขาวออกมา
นี่นะครับแล้วก็ต่อสายยางออกไปด้านนอกนะครับ
เป็นก้อน
ในลักษณะ นี้ต่อสายยางนะครับ
ขนาด
ต่อสายยาง
กลาง
นะครับ
ขนาดวงกลมนี้
นี่นะครับต่อสายยางเข้าไปลักษณะนี้
โอ้โห
เวลาเราติดตั้งเนี่ยถ้าเราติดตั้งแบบ
ใน
ไม่เสริมการป้องกันเนี่ย
เป็นลาย
คือการรั่วซึมเนี่ยแน่นอนว่าหนูมันสามารถกัดทะลุได้ทั้ง2 รุ่นนะฮะ
ข้อ อ๋อเป็นลายไมคอนเจ็ด
อันนี้
เป็นลายไมคอนเจ็ดนี่
คือ 2 รุ่นนี้นะครับสามารถซื้อมาใช้งานได้เลยดีเหมือนกัน
เป็น
แต่ผมจำหน่ายรุ่นนี้เพราะว่า
ก้อน หนึ่ง
การติดตั้งมันสามารถติดตั้งแบบนี้ได้ คือถ้าเราได้ติดตั้งแล้วเสริมความมั่นใจเข้าไป 100% เนี่ยดีกว่า ถ้าติดเฉพาะตัวมันเนี่ยหนูมันกัดทะลุได้ รุ่นตัวหัวตัดเฉียงตัวนี้กัดทะลุได้ แต่
ก้อนใช่ไหม
อุปกรณ์ชิ้นงานด้านในเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าหนากว่า
ไม่ ลองเลย
มันก็เลยทำให้การรั่วซึมเนี่ยการรั่วซึม
นายไม่ต้องทำนะ นายจะทำ
พบค่อนข้างน้อยตัวนี้ก็เช่นกัน
นายต้องไปล้างมือใหม่
การรั่วซึมพบค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเวลาติดตั้งคล้ายๆกันพันลวดรอบเหมือนกัน
ทำไม เพื่อความโซ่
แต่ตัวนี้พันได้ไม่หมดตรงนี้พันได้หมด
ตอนที่ 1
เสริมความมั่นใจได้
ขั้นตอนที่ 2
มากกว่า 100% เราจึงใช้รุ่นนี้รุ่นเดียวที่นำเข้ามานะครับ
ไป ขั้นตอนที่ 3
ก็ใครที่จะใช้ตัวนี้เราไม่มีจำหน่ายนะครับ
แบ่งสีขาวให้
ต้องไปหาซื้อต่างหาก
เหลือออก
นะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมมั่นใจตัวนี้นะครับ
เป็น 4 ก้อน
ใช้ตัวนี้แล้วก็จำหน่ายตัวนี้อยู่นะครับ
ก้อน
ทั้งฟาร์ม
ก้อนเท่าเท่ากัน
นะครับเราจะใช้ตัวนี้แล้วก็จุกน้ำทุกรุ่นเนี่ยเราทดลองมาหมดแล้ว
เนี่ย
เราคิดว่าตัวนี้มันเหมาะสมที่สุดดีที่สุดสำหรับฟาร์มเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่นะครับสนใจอยากทดลองใช้อุปกรณ์ให้น้ำเพื่อที่จะ
ก้อนเท่าเท่ากัน ยัง ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ลด
มันก็ได้แล้ว
ความเหนื่อยนะครับบางท่านเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริม
ทีนี้ก็บอกว่าให้แบ่งเป็น
นะครับเหนื่อยล้าจากการทำงานมาแล้วก็ต้องมานั่งล้างแก้วล้างขวดมันเหนื่อยนะครับก็
มันแยกสี ใน แบ่งออกเป็นสี่ก้อนใช่ไหม
สามารถใช้ตัวอุปกรณ์ให้น้ำตัวนี้แทนทดแทนนะครับมันจะช่วย
ฮะ
ให้ท่านไม่เหนื่อย
ก้อน
แล้วก็เลี้ยงหนูเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับก็ระบบง่ายๆเลยก็จะเป็น
โอ้โห
ใช้น้ำจากถังใหญ่หรือใช้ จากขวดน้ำอัดลมลักษณะนี้มี2แบบนะครับก็คือเป็นกึ่งอัตโนมัติในลักษณะนี้นะครับแล้วก็
ใช่ไหม
หรืออาจจะเป็นอัตโนมัติ 100% นะครับก็
แล้วเขาบอก
มี 2แบบให้เลือกใช้นะครับท่านไหนที่มีคำถามนะครับว่าติดตั้งอย่างไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเอาสามก้อน ขั้นตอนที่สี่เอาสามก้อนไปใส่ใน
อุปกรณ์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมที่
ไข่ปลาหลุมปลา
Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับหรือโทร 0972023275
โลคือไอ้ หลุมปลาสาม เขาบอกว่าใส่
นะครับเบอร์ไลน์ก็เช่นกันครับ 0972023275 นะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสวัสดีครับ
รู้ไง ไม่ทำ ให้มันเท่ากันเลยนะ